สวัสดีครับพี่พี่น้องวันนี้เขยสีมา ต้มยำปลาช่อนครับพี่น้อง พอที่ต้มยำปลาช่อนเดี๋ยวไปเตรียม เครื่องก่อนครับ นี่ปลาช่อนใส่โลพี่น้องตอนนี้อุปกรณ์ต้มยำเอากับเตรียมพร้อมนะครับไปเลยครับไปตั้งเตา น้ำจะเครื่องหม้อพ่อพี่น้อง ใส่ตะไคร้ ข่า แล้วก็พริก ลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ ใส่รสดี1 ช้อนโต๊ะพ่อ น้ำเดือดแล้วพี่น้องน้ำเดือดแล้ว เอาเลยปลามาลงได้ครับ การต้มปลานี่ต้องให้น้ำเดือดได้พี่น้องมันยังบ่ข้าว ถ้าน้ำบ่เดือดนี่ มันจะมีกลิ่นคาวของปลาทันทีครับ ปิดฝาเลยครับประเทศนี้ ครับผักที่เก็บมาได้ ก็จะมีผักชีใบเลื่อยผักกระแยงต้นหอมแล้วก็ นี่ครับผักชีหอม เคยไหมกะสีมาหั่นรอช่วงที่น้ำเดือดพี่น้องรอน้ำเดือด อ่ะพี่น้อง เดือด พุดๆแล้วครับ ใส่ ลงไปนี่นะครับ มะเขือเทศนี่ต้องเป็นแบบ ห้ามๆแน่พี่น้องอย่าเอาเละครับ ใส่น้ำปลาประมาณ1 ช้อนโต๊ะเพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ม อันนี้มักไผ่พังมั่นสูตรของเขยเม็กเด้อพี่น้องเลย แป้งนัวลงไป2 ช้อนชา ซิมซะละล่ะ จัดจานในย่านนี้เลยครับ ใส่ผักปลากระแยงลงไปพี่น้องเพื่อเพิ่มความหอมพี่น้อง เฮ้ยเม็ดเพิ่มความเปรี้ยว ของน้ำเลมอนจากมะนาวครับ นี่ครับสาเหตุที่บ่สูตรของเขยเม็กบ่ปรุงบนเตาที่มันร้อนมันจะบ่รู้รสชาติพี่น้อง ต้องให้มันเย็นซะก่อน เป็นหยังคือบ่ใส่น้ำมะขามเปียกหรือว่าเอามะขามลงเพราะว่า ใส่น้ำมะขามแล้วน้ำมันจะแดงจะดำ มันเห็นในสีสัน บ่สวยงามพี่น้องน้ำมันจะบ่ขาวใสแบบนี้ก็เลยต้องใส่น้ำเลมอนจากมะนาวครับ ซิมหมดเถอะ เปรี้ยวเลยที่แล้วพี่น้อง โรย ด้วย ต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้ นี่นะครับ มีหยัง จับใส่ให้หมดเลย พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับ นี่น่าทานบ่พี่น้องน่าทานบ่ พูดเนื้อปลาผูอวยยอยู่ เอาละพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วครับไปกินกันเลย